สวัสดีจ้าเนี่ย วันนี้ได้มาดูสวนอีกที่หนึ่ง มาดูกล้วย กล้วย กล้วยวีเครือนี้ใหญ่แล้วเนี่ย เดี๋ยวกลับไปจะ เอาไป บางพีด้วย เนี่ยดู ต้นกล้วยใหญ่มากเลยดิ มาสวนอีก ที่หนึ่ง อันนี้ ต้นกล้วยมีหลายต้นอยู่ เนี่ยสวนกล้วย เป็นป่าเป็นดงหมด เพราะมันมีคนอยู่ เนี่ย อีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งของน้องฟิล์มข้อหนึ่ง มัน5 นาทีเนี่ยต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย รกมากเลยตรงเนี้ย เนี่ย นี่ไง เนี่ย อีกเครือหนึ่งเบ้อเร่อเลยเนี่ย ตรงนี้กลับไปน่าจะเอาไม่ได้แล้วมั้งเพราะว่า ยังไม่ใหญ่ ยังไม่ใหญ่ กล้วย อันนี้กล้วยนะคะ กล้วยปลูกไว้ ที่อีกที่หนึ่ง สองเครือ อันนี้ก็ มีสระเนี้ย มีน้ำมีป่าดู ที่นี่นี่ที่นี่แหละเป็นอีกที่หนึ่งที่ขุด จ้างเขาขุด 15,000ดู ลึกมากเลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เจ้าของไม่ได้อยู่ดูแล ไม่ดู นี่อีกเนี่ย กล้วย นี่หัวปีใหญ่มากเลยเดี๋ยวจะไปฝากปานงดูนี่ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยกล้วย มันก็ใช่นู่นนะต้นกล้วยนู่นนู่นนะ ป่ามากแล้วรกมากเลยเนี่ย เอาแค่นี้แหละมันรก กล้วยเยอะแยะเลยกล้วยดูดิ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเป็นป่าเป็นดง ดูเนี่ยเนี่ย โอ้มีสามเครือใหญ่ๆนี่กล้วย กล้วยกล้วย รกมากเลยอ่ะ นี่ นี่ให้ดูนี่รกมากเลย มีแต่ป่าแต่ดง ดูป่า เป็นป่าเป็นคลอง เนี่ยก็เริ่มจะล่าแล้ว 2 เดือน ได้แล้ว เครือนี้ได้แล้ว สองเครือนั้นไม่ได้ แค่นี้จ้ะ